ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับเรามากันทางฝั่งตลาดซื้อขายของทางด้าน BU หรือทางด้านแข้งเทพกันหน่อยครับ Official เป็นเชียบเลยครับตามคาดจริงๆครับเมื่อสโมสรของทางด้านแข้งเทพ ทรู แบงค็อก ยุไนเต็ดครับประกาศเปิดตัวทางด้านมาห์มูด ดาฮัดฮาครับในรุกจากทางด้านหนองบัวพิชเอฟซีเข้าร่วมทีมลุยศึกลิเวอร์ลีกฤดูกาล 2022 นี้แหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับแนวรุกวัย 29 ปีครับย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยครั้งแรกกับหนองบัวพิชเอฟซีในช่วงลีกที่ 2 ของฤดูกาลที่แล้วครับก่อนที่จะมีส่วนสำคัญพาพญาไก่ชนจบอันดับที่ 6 ของตารางโดยผลงานยิงไป 3 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ในไทยลีกด้วยกันเลยครับโดยล่าสุดครับทางด้านมามูดครับก็ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของทางด้านทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดในฐานะแข้งโควต้าเชียร์ของทีมโดยจะสวมเสื้อหมายเลข 93 ลงเล่นในถิ่นทรูสเตเดียมนะครับโดยสำหรับทางด้านมามูดครับปีกซ้ายดีกรีทีมชาติปาเลสไตน์ครับเคยผ่านการค้าแข้งกับทีมดังในลีกสวีเดนมาหลายทีมและมีโอกาสมาค้าแข้งในอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกาเมื่อปี 2020 กับสโมสรอย่างทางด้านเปอร์เซบายาและเมื่อฤดูกาล 2020 ครับจากนั้นก็ย้ายมาอยู่กับทางด้านหนองบัวพิชเอฟซีและแบงค็อกยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดนี่แหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 2 ครับประเด็นนี้ก็ตามคาดจริงๆครับ Official เป็นเชียร์เลยครับเมื่อเพจหลักของสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดครับได้ออกมาประกาศปล่อยยืมทางด้านสิโรจน์ ฉัตรทองหรือเจ้าปีโป้ครับไปซบทีมทางด้านสวาทแคทนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี เปิดตาข่ายในลีกสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับโดยสำหรับทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดครับได้ยอมประกาศปล่อยตัวทางด้านสิโรจน์ ฉัตรทองในลุกวัย 29 ปีครับในการย้ายร่วมทัพสวรรค์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟซี รวมศึกในลีโวไฮลักรีโวทลีกโดยสัญญายืมตัวก่อนที่การแข่งขันฤดูกาล 2022 จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้แหละครับโดยสำหรับทางด้านสิโรจน์ ฉัตรทองครับถูกสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดครับได้ปล่อยตัวให้กับสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดยืมตัวไปใช้งานในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2021 ที่ผ่านมาก่อนจะลงสนามช่วยทัพกวางโซครับไปทั้งสิ้น 13 นัดรวมทุกรายการโดยเป็นตัวจริง 8 นัดและสำรองอีก 5 นัดด้วยกันเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านสิโรจน์ ฉัตรทองครับย้ายร่วมทีม BG ปทุมยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล 2020 ก่อนจะเป็นส่วนสำคัญในการพาทัพเดอะแรบบิทคว้าแชมป์ไทยลีกได้เป็นสมัยแรกของสโมสรจากนั้นครับในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2021 จะถูกปล่อยยืมไปกับทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดยืมตัวไปใช้งานและล่าสุดครับย้ายร่วมทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟซี โดยสัญญายืมตัวก่อนที่ฤดูกาล 2022 จะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้แหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของน้องใหม่ในศึกไทยลีกกันหน่อยครับอย่างทางด้านสุโขทัย FC เมื่อเว็บไซต์ของทางด้านสยามสปอร์ตครับต้องให้เครดิตกันด้วยได้ออกมาอัปเดตข่าวเลยครับว่าทางด้านสุโขทัยยังต้องเสริมทัพอีก 4-5 คนเพื่อเพิ่มคุณภาพเกรดไทยลีกเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับความเคลื่อนไหวของทัพค้างคาวไฟสุโขทัย FC ครับในการเตรียมทีมเปิดสู่ศึกฤดูกาล 2022 ที่จะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของต่อพิฆาต PT ประจวบ FC ในวันที่ 14 สิงหาคมนี้ครับล่าสุดกับทางด้านเสี่ยเขตครับผู้จัดการทีมของสุโขทัย FC ก็ได้ออกมาเปิดเผยเช่นกันเลยครับว่าณขณะนี้การเสริมตัวผู้เล่นจากการที่เราเปิดตัวผู้เล่นใหม่ไปแล้ว 5 คนภาพรวมของการเสริมทัพนั้นคืบหน้าไปได้กว่า 95% โดยขณะนี้ครับเรากำลังจะเปิดตัวนักเตะใหม่ภายใน 2-3 วันนี้อีกประมาณ 4-5 คนซึ่งส่วนใหญ่ครับมีการเจรจาทำสัญญาไปแล้วเหลือเพียงแค่รายละเอียดเล็กน้อยก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการได้เลยครับและทั้งนี้ครับการเสริมทีมในฤดูกาลนี้ครับเราได้ให้ทางด้านเดนิส อามาโตเอ็ดโค้ชของทีมเป็นผู้คัดสรรนักเตะที่ต้องการตามเทคนิคที่วางไว้ในการลุยลีกสูงสุดแน่นอนครับว่าเรามีการเสริมทัพทั้งนักเตะต่างชาติฝีเท้าดีและนักเตะระดับไทยลีกนอกจากนี้ครับในส่วนของทีมงานต่างๆเราก็ได้มีการยกเครื่องใหม่ทั้งแพทย์ประจำทีมและนักกายภาพเพื่อยกระดับทีมให้ดีขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนอีกด้วยเลยครับและโดยทั้งนี้ครับผู้จัดการทีมของทางด้านค้างคาวไฟอย่างเซเคตครับยังยอมรับอีกเลยครับว่าจากโปรแกรมที่ออกมา 5 เกมแรกครับถือว่าหนักแต่เรายังมีเวลาเต็มทีมอีกเยอะโดยในสัปดาห์นี้ครับเราได้ซ้อมเรื่องแทคติกในการเล่นของทีมหลังจากที่ผ่านมาครับเราเน้นไปที่การฟื้นฟูและปรับสภาพร่างกายและหลังจากนี้ครับเราจะประชุมทีมเพื่อแจ้งเป้าหมายและหลายพฤติกรรมและรับฟังความคิดเห็นทุกคนครับและจะไปเก็บตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ในเดือนหน้าทันทีเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับประเด็นนี้ต้องให้เครดิตเว็บไซต์ของทางด้านบวก10กันด้วยครับเมื่อล่าสุดครับเมื่อวันที่ผมบอกมาครับว่าน้องอย่างทางด้านโอซันซอนได้ย้ายไปร่วมทีมทางด้านเมตารัสครับในลีกรองของเซอร์เบียล่าสุดครับทางด้านโอลันซอนครับจำเป็นที่ต้องถอนตัวออกจากทีมชาติไทยชุด U19 ปีชุดแชมป์อาเซียนครับหลังต้องทำเรื่องเพื่อย้ายไปค้าแข่งกับทางด้าน FK เมตารันในลีกของทางด้านเซอร์เบียเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านโอลันซอนครับจำเป็นต้องถอนตัวออกจากทีมชาติไทยแล้วนะครับในชุด U19 ปีหลังจากที่เตรียมเรื่องย้ายไปค้าแข่งกับทางด้าน FK เมตารันในลีกรองของทางด้านเซอร์เบียและสำหรับทางด้านโอลันซอนครับได้ย้ายร่วมซ้อมกับทีมอย่างต่อเนื่องก่อนที่ล่าสุดกับต้องถอนตัวออกไปเนื่องจากจะต้องเดินทางเพื่อจัดการเรื่องย้ายทีมนะครับโดยล่าสุดครับรายงานเปิดเผยครับว่าตอนนี้เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับต้นสังกัดก็ได้ตกลงที่จะปล่อยตัวให้กับทีมในลีกรองของเซอร์เบียยืมตัวไปใช้งานและสำหรับทางด้านโอลันซอนครับก็เพิ่งย้ายไปอยู่กับทางด้านเชียงใหม่ได้ไม่นานและปีที่ผ่านมาครับก็ได้ส่งตัวไปเล่นให้กับเชียงรายซิตี้ในไทยลีก 3 อีกด้วยเลยครับก็ขอให้น้องโชคดีและพัฒนาฝีเท้าให้ได้มากที่สุดและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกรองของทางด้านเซอร์เบียให้ได้มากที่สุดเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของนักเตะคนสำคัญกองกลางจอมทัพเลยก็ว่าได้ครับเมื่อล่าสุดครับเว็บไซต์ของทางด้านบวก10ตรงไงเครดิตกันด้วยครับได้ออกมาอัปเดตข่าวว่าทางด้านวรชิตครับหรือเจ้ายิมวรชิต กนิตศรีบำเพ็ญครับจะโยกมาสวมเสื้อหมายเลข8ในการเล่นในกับถิ่นของทางด้านดูราบิด BG ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าแหละครับโดยสำหรับทางด้านวรชิต กนิตศรีบำเพ็ญครับได้ตัดสินใจแล้วครับว่าจะเปลี่ยนมาสวมเสื้อหมายเลข8ของ BG ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าและสำหรับวรชิต กนิตศรีบำเพ็ญครับเขาเพิ่งย้ายมาจากชลบุรี FC เพื่อมาอยู่กับ BG เมื่อต้นปีและเลือกสวมเสื้อหมายเลข22ในปีที่ผ่านมาโดยล่าสุดครับเบอร์8ที่เป็นเบอร์โปรดของเขาครับก็ว่างลงหลังทางด้านพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ครับตัดสินใจที่จะแขวนสตาร์ทและสำหรับ BG แล้วครับปีนี้ก็เสริมทัพนักเตะมากมายอาทิเช่นทางด้านเจริญศักดิ์วงกรลีดอนโคเอตอดิศักดิ์สอสูงเนินกาซิโอชายและทางด้านเป่าลูโคลาโดเป็นคนล่าสุดเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ